ช่างรถวง
ครับพาพี่น้องเบิ่งหลังจากแข่งส้มตำสิ่งเรียบร้อยพี่น้อง
แล้วก็ ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่าน
กับพากันกิน อย่างแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
ครับสำหรับ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ หลายๆแห่งนะครับที่ส่งพระโตนะครับเข้าประกวดนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็จะเริ่มประกวดในการ ทำอาหารนะครับพระโตนะครับ จะมีหกชนิดนะครับ อาหารเฮานะครับหกอย่างนะครับ แต่ว่าเฮาจะร่วมประกอบนะครับประกอบอาหาร เพื่อแสดงต่อท่านคณะกรรมการเบิ้งนะครับหนึ่งอย่างนะครับ จะเป็นแกงหรือจะเป็นอ้อมนะครับเป็นอาหารพื้นถิ่นของเฮานะครับเนาะ สักครู่หนึ่งนะครับ กับรายการอาหารก็จะประกอบไปด้วยนะครับข้าวปุ้นนะครับเมนู ชูเอกลักษณ์ของอำเภอกุดข้าวปุ้นของเฮานะครับ แกงพื้นเมืองนะครับน้ำพริกหรือผักเคียงนะครับ ข้าวเหนียวข้าวสวยนะครับแล้วก็อาหารพิเศษที่มี สมุนไพรนะครับเป็นส่วนประกอบนะครับเฮาก็สิได้แสดงต่อหน้าท่านคณะกรรมการนะครับ ซึ่งเป็นคณะกรรมการคนละชุดนะครับกับส้มตำร่ำซิ่งเสดิร์ดนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนาะ ครับ สำหรับ
หัวหน้า
มงที่เตรียม
หัวหน้าโซ่ฝีมือเอง
อาหารมานะครับ ก็ จัด
หัวหน้าโซ่ฝีมือเอง
เตรียมเด้อครับเด้อ ครับจัดเตรียมนะครับช่วงนี้ส้มตำคงจะขายดีเป็นพิเศษเนาะ ครับจัดเตรียมผ้าโตกนะครับผ้าโตกนะครับเดี๋ยวท่านคณะกรรมการเพิ่นก็จะ มาเบิ่งนะครับมาเบิ่ง กรรมวิธีนะครับกรรมวิธีในการปรุงอาหารเนาะ ครับนักเรียนผู้สูงอายุนะครับ ขึ้นรถนะครับท่านนายกปินนะครับให้ประกาศนะครับ ทางเทศบาลนะครับ
ไม่เจอกันนานยังสวยเหมือนเดิม ม่วนเนาะ ม่วนคักม่วนคัก
ครับสำหรับพาโตกนะครับพาโตกที่ หลายๆแห่งนะครับได้เตรียมไว้นะครับ เราก็เตรียมเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเราจะขออนุญาต แนะนำ ท่านคณะกรรมการก่อนนะครับท่านคณะกรรมการที่ร่วมตัดสิน พาโตกนะครับ พาโตกที่หลายๆแห่งได้เตรียมมานะครับกับข้าวหกชนิดนะครับกับข้าวหกชนิดนะครับ เราจะ เรียนเชิญท่านคณะกรรมการได้เดินชมตามซุ้มตามเต็นท์ที่ท่านได้เตรียมไว้นะครับ เพราะว่าเรา เราเราเอไว้แล้วเนาะ <laughs> ครับผมก็ เดินดูตามซุ้มนะครับ ขออนุญาตท่านนายอำเภอครับ ท่านชาญบุตรวงศ์นะครับ
นั่นนั่นหวานโพด
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านคณะกรรมการนะครับด้านหน้า ประรำพิธีของ
เอาตำบักหุ่งเอาตำบักหุ่ง
ของการโชว์นะครับโชว์พาโตกนะครับพาโตกนะครับ
อันนี้เฮาบ่มีเห็นบ่
ครับผม ตามที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับก็จะมี ท้องถิ่นนะครับ ท้องถิ่นเทศบาลแล้วก็ตำบลแก่งเค็งนะครับที่ได้ลงทะเบียนกับ แข่งขันพาโตกไว้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีแห่งไหนตำบลไหนที่ ยังไม่ได้ลงทะเบียนให้มาลงทะเบียนกับพิธีกรก็ได้นะครับ
ผมเตรียมมาประมาณนี้นะครับผมเตรียมมาสามแห่งนะครับสามแห่ง ครับ ขออนุญาตท่านคณะกรรมการครับ ครับท่านคณะกรรมการครับท่านแรกครับ